อนาคตของรูเบน อโมริมตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วสื่อในเมืองนอกเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะครับว่าหลังจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยนะที่แมนยูไนเต็ดโดนถล่มไปยับยับ 3-0 เนี่ยนะครับเรื่องความเหมาะสมนะครับเรื่องอนาคตของอโมริมในการที่จะอยู่บนตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเนี่ยถูกนำมาพูดถึงกันเยอะมากเลยนะครับและ ก็มีนักข่าวหลายๆคนที่ได้ออกมาเขียนว่าพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้เยอะพอสมควรนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอยกประเด็นของคุณเบนจาคอบเอาไว้ เอาขึ้นมาพูดหน่อยละกันนะครับเอาประเด็นของคุณเบนจาคอบเนี่ยนะฮะเขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะครับรู้สึกว่าขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณปัจจุบันนะฮะ ดีพอนะครับที่จะสามารถพาสโมสรไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้านะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยฮะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับได้ให้การสนับสนุนสโมสรไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับซึ่งมันก็ไม่เกินจริงนะฮะเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนในตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาไปก็200ล้านนะครับ รูเบน อโมริมได้รับการลงทุนที่คุณต้องการแล้วนักเตะที่คุณต้องการเนี่ยได้มาแทบจะครบแล้วว่ากันตามตรงก็อาจจะขาดกองกลางที่เขาต้องการคาร์ลอส บาเลบาซึ่ง มาถึงจุดที่ตอนนั้นน่ะเสริมทัพไปเยอะขนาดนั้นนะครับมันอาจจะไม่สามารถลงทุนก้อนใหญ่ขนาดนั้นไปอีกได้ หน้าที่ของคนเป็นกุนซือคุณก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีการหรือว่าหาทางออกอะไรแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าณจุดตรงนั้นไปก่อนนะครับในเมื่อคุณได้ทีมงานเกมรุกที่คิดว่าตัวเองจะสามารถพาทีมยกระดับไปสู่ ความสิ่งที่มันดีกว่านี้ได้นะครับคือสโมสรช่วยคุณแล้วในระดับหนึ่งไม่ได้ระดับหนึ่งผมว่าช่วยเยอะมากแล้วด้วยซ้ำ นะครับคุณเป็นกุนซือเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้อง ปะผุอะไรตรงนู้นตรงนี้ไปก่อนหาวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ไปก่อนนะครับในจุดที่คุณคิดว่ามันอาจจะยังขาดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าสโมสรให้คุณเนี่ยลงไปผจญภัยกับ สิงสาราสัตว์หรือว่าเสือสิงกระทิงแรดอะไรในสนามแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าเขาให้ความช่วยเหลือคุณไปเยอะพอสมควรแล้วนั่นหมายความว่าถ้าหลังจากนี้นะฮะ รูเบน อโมริมไม่สามารถกอบกู้สถานการณ์ ให้มันดีขึ้นมาได้นะครับแล้วทีมเนี่ยไม่ได้ดูว่ามีทิศทางจะมุ่งไปสู่การเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยนะครับ อนาคตของเขาก็มีโอกาสที่จะ สั่นคลอนหรืออาจจะถึงขั้นตกเก้าอี้ได้เหมือนกันนะครับ นะฮะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนักข่าวคนอื่นๆนะครับเขาก็พูดไปในทิศทางคล้ายๆกันเหมือนกันนะว่า บางทีเนี่ยวิธีการทำงานของอโมริมตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับ ขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคุณภาพไม่ได้ดีพอนะครับหรืออาจจะเป็นปัญหาทั้งสองอย่างที่มันทำให้แมนยูไนเต็ดเจอกับความวุ่นวายในสนามณเวลานี้ นะครับเอาเป็นว่า ผลการแข่งขันเนี่ยแหละครับมันจะเป็นตัวชี้วัดนะว่ารูเบน อโมริมเนี่ยนะครับจะสามารถได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าถ้าในระยะเวลาอันใกล้นี้เขาไม่สามารถกอบกู้สถานการณ์ให้มันดูว่ามีอะไรที่มันดีขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับมีโอกาสที่ตำแหน่งของอโมริมเนี่ยจะถูกนำมาพูดถึงและ อาจจะมีการที่ทางเบื้องบนเนี่ยต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วมิเช่นนั้นเนี่ย การลงทุนของเขานะครับและปล่อยให้สโมสรเนี่ยมันเดินไปในทิศทางแบบนี้เนี่ยผมว่าเซอร์จิม แรตคลิฟก็คงจะไม่โอเคนะครับแล้วทางคริส วีลเลอร์นะครับเขาก็ได้เริ่มมีพูดถึงเรื่องของค่าชดเชยแล้วนะว่าถ้าเกิดสมมุติจะต้องปลดอโมริมจริงๆเนี่ยนะฮะค่าชดเชยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ12ล้านปอนด์นะครับและทีนี้ผมก็ลองไปเช็คดูนะครับว่าตอนนี้ กุนซือคนต่อไปที่มีโอกาสจะต้องอำลาเก้าอี้เนี่ยเป็นใครจริงๆยังไม่ใช่อโมริมนะครับเพราะว่ามันมีเกรแฮมพอตเตอร์นี่แหละนะครับที่สถานการณ์เนี่ยแย่กว่าเขาแต่อโมริมเนี่ยก็ตามมาเป็นเต็ง2แบบติดๆเลยนะครับขณะเดียวกันนะฮะบรรดาร้านพูถูกกฎหมายของต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ยกให้โอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับนายใหญ่ของคริสตัลพาเลซนะฮะที่เหลือสัญญากับทีมอีกแค่ปีเดียวและปีนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีความคิดบางอย่างที่ ไม่ค่อยตรงกับฝ่ายผู้บริหารอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้ด้วยนะครับและเรื่องสัญญาที่กำลังหมดด้วยก็เลยทำให้โดนจับมาโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปีนี้ก็เล่นระบบเดียวกันกับที่พาเลซเล่นแล้วโอลิเวอร์กลาสเนอร์ทำได้ดีที่ตรงนั้น นะครับนี่ก็คือ ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะที่ผมเอามาฝากกันนะครับทั้งเรื่องราวของสื่อนะฮะที่พูดถึงอนาคตของอโมริมและแนวโน้มในอนาคตว่า ถ้าเกิดอโมริมต้องตกเก้าอี้จริงๆเนี่ยนะครับมันมีใครที่จะเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อแล้วเพื่อนๆล่ะครับมองเรื่องนี้ยังไงฮะว่าอนาคตของอโมริมเนี่ยมันจะได้ไปเขาจะได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเขาจะสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดไปต่อไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะฮะเพื่อนๆชอบใครอยากได้ใครลองลงความเห็นกันเข้ามาเลยนะครับ